นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ อ่างเก็บน้ำคลองลำกง ตำบลวังท่าดี อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายอำเภอหนองไผ่ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม ว่าที่ร้อยตรีชัยรัตน์ พุ่มช่วย ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวว่ากรมประมงได้จัดทำโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 ให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ ได้มีส่วนร่วมในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ อันจะเป็นการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร และเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น เป็นแหล่งอาหารโปรตีนของชุมชน ด้านนายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด กล่าวว่าประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ต่างมีความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเมตตา เสด็จพระราชดำเนินทรงงานด้านการประมง และที่เกี่ยวข้องกับการประมงทั่วประเทศ จึงร่วมกันจัดทำโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาขึ้น โดยเชิญชวนให้ข้าราชการ พร้อมทั้งราษฎรในพื้นที่ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ รวมจำนวน 271,000 ตัว ประกอบด้วยปลาตะเพียนทองจำนวน 70,000 ตัว ปลายี่สกเทศจำนวน 70,000 ตัว ปลาบ้าจำนวน 60,000 ตัว และปลาบึกจำนวน 71 ตัว ทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากร และเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น และพร้อมกันนี้ได้มอบหนังสือจดทะเบียนองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น ให้แก่นายชูเสน คงปรางดี ตัวแทนองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นกลุ่มวังท่าดี อนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำเขื่อนท่าลาว มอบหนังสือรับรองมาตรฐาน มกส. การปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดีสำหรับฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อการบริโภค แก่นางรัชนี ศรีนาราง มอบพันธุ์สัตว์น้ำให้แก่โรงเรียนบ้านห้วยตลาด ตำบลท่าด้วง และตัวแทนแหล่งน้ำสาธารณะในพื้นที่ตำบลวังท่าดี อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์